ตอนนี้ตัวนี้เนี่ยทำราคาโปรโมชั่นอยู่นะหน้ากว้างตัวนี้ห้านิ้วนะฮะตัวไม้เนี่ยทำรางลิ้นไว้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับอยู่ที่ชิตวาค้าไม้สาขาบางใหญ่นะครับวันนี้ก็จะมา พามาดูตัวพื้นไม้สักตัวหนึ่งนะครับที่เราอยากแนะนำเลยก็คือตัวห้านิ้วยาวสองเมตรตัวนี้นะครับตอนนี้ตัวนี้เนี่ยทำราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับลดราคาพิเศษอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูตัวไม้กันก่อนนะครับนี่นะฮะตัวรางลิ้นไม้สักหน้าห้านิ้วแล้วมาดูตัวของความกว้างมันก่อน นี่ หน้ากว้างตัวนี้ห้านิ้วนะฮะ แล้วก็ความยาวสองเมตร ให้ไปสองเมตรเต็มๆเลยนะครับผมตัวไม้เนี่ยทำรางลิ้นไว้เรียบร้อยแล้ว รอบตัวนะฮะแล้วก็ไม้เนี่ยด้วยความที่หน้ามันไม่ได้กว้างมากขนาดห้านิ้วเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยตัวไม้จะไม่ตามันจะน้อยนะครับแล้วก็ไม้เป็นไม้อายุแก่เพราะงั้นกระพี้ไม่มีแน่นอนอายุไม้ตั้งแต่สามสิบปีขึ้นไปนะครับตอนนี้มีของพร้อมส่งอยู่นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับตัวไม้ห้านิ้วยาวสองเมตรเนี่ยต้องใช้ไม้ตรงนะครับในการวางนะครับขั้นนะครับทีละสี่สิบเซนวางไปแล้วก็วางตัวไม้เนี่ยเข้ากับไม้ตรงนะครับถึงจะติดตั้งได้หรือวิธีการหนึ่งคือการวางวีว่าบอร์ดนะครับปูแล้วก็ยิงตัวไม้เนี่ยครับเข้ากับตัววีว่าบอร์ดแล้วก็ติดตั้งนะครับผมก็วิธีการเนี่ยได้ทั้งสองวิธีนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะสั่งติดตั้งเนี่ยก็ยินดีบริการโดยชิตวาค้าไม้เรามีทีมช่างไม้ครับดูแลคุณเนี่ยอย่างครบวงจรนะครับผมก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเรามีโปรโมชั่นดีๆมาบอกด้วยนะครับสำหรับไม้พื้นรางลิ้นหน้าห้านิ้วยาวสองเมตรนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นไปเลยถ้าซื้อตอนนี้นะราคานี้เลย สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตารางเมตรให้ไปเลยนะครับสินค้าพร้อมส่งทั่วไทยนะครับมีเท่านี้ละหมดแล้วหมดเลยไม่ได้ทำเพิ่มนะครับสำหรับหน้าห้านิ้วยาวสองเมตรนะถ้าสั่งซื้อรีบด่วนนะครับผมก็ยินดีบริการโดยผมคุณยุทธนะครับโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ หรือว่าทางไลน์ครับ แอท ไซน์ เอส ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ โอ ดี นะครับคุ้มมากนะครับสองร้อย สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ